สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดี พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ยาผีบอกนะครับ ทำไมว่าเป็นยาผีบอกนะครับ ก็น่าจะ เป็นแบบ เกี่ยวกับความฝันนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่ายาผีบอกเป็นยังไงคือยายนะครับยายเล่าให้ฟังนะครับ ยายนี่ ปวดท้องหนักนะครับ คือปวดท้องแล้วบิด ปวดท้องแล้วบิดนะครับปวดไม่หายสักทีนะครับ ทีนี้ก็พอปวด ไม่หายอย่างเงี้ยครับ ก็หลับไปนะครับทีนี้พอปวดมากปวดไปปวดมาแล้วก็เผลอหลับไปนะครับ พอเผลอหลับไปก็ได้ฝันนะครับ ได้ฝันยายบอกว่า ฝันบอกว่า มลางก็คือ ทวดอะไรอย่างเงี้ยครับได้มาบอกนะครับว่า มึงกะ เคี้ยวในมะขามกิน มันจะได้หายปวด มันจะได้หายอย่างเงี้ยครับ คือฝัน ให้กิน เมล็ดมะขามนะครับในมะขามนะครับ ก็พอปวด พอรู้สึกตื่นขึ้นมาแต่ก็ยังรู้สึกปวดนะครับ อันนี้ยายเล่าให้ฟังนะครับ ก็ทีนี้ก็ไปหา เมล็ดมะขามนะครับในมะขามเนี่ยครับ ก็ไปหามาแล้วก็เคี้ยวกินนะครับค่อยๆเคี้ยวคือมันแข็งใช่ไหมครับก็เคี้ยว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 กินนะครับ กินไปสักพักนะครับ อาการ ปวดท้องนะครับ หลังจากที่ปวดบิดอะไรมากนะครับ ก็หาย คือแบบหายปวดเลยนะครับ อันนี้เป็นยาแบบ คือ เป็นยาผีบอกนะครับคือความฝันมาเข้าฝันเลยครับ มันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับว่าคนสมัยก่อนนะครับไม่ค่อยมียากินนะครับ ก็จะใช้สมุนไพรในการกินปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ อันนี้ก็เป็น ยาผีบอกนะครับก็คือ ในมะขามนะครับหรือเมล็ดมะขามนะครับที่ เวลาเรากินสุกเสร็จแล้วมันก็เหลือเมล็ดแข็งๆนะครับ ก็เอามาเคี้ยวถึงมันจะแข็งเราพอเคี้ยวๆไปนานๆนะครับค่อยๆขบค่อยๆขบไปเรื่อยๆนะครับ อาการปวดท้องแล้วดูดกินอันที่มันฝาดๆนะครับดูดกินทั้งหมดแล้วทั้งเคี้ยว ทั้งอะไรนะครับ ก็เนี่ยครับเมล็ดมะขามนี่ครับก็อย่างข้าง แก่นในมะขามเนี่ยมันก็เขาว่าเป็นยาถ่ายพยาธิด้วยนะครับ แล้วก็เป็น ยาแก้ปวดท้องนะครับแก้น่าจะเป็นแก้กระเพาะด้วยนะครับเพราะว่าเวลาปวดท้องมีแผลในท้องอันที่ฝาดๆนะฮะ เวลาเรากินเข้าไปนะครับ จากที่เป็นท้องบิดท้องอะไรเนี่ยครับ ก็หายดีตั้งแต่นั้นมาผมก็เวลาผมปวดท้องสมัยก่อนผมก็เคยนะครับ คือปวดท้องหนักมากนะครับ ปวดท้องแล้วกินอะไรก็ไม่หายก็เลย ตอนยังเด็กนะครับก็เคี้ยวในมะขามนี่นะครับเคี้ยวในมะขามนะครับ เคี้ยวไปเรื่อยๆเคี้ยวแล้วก็พอเคี้ยวนานๆไปมันก็จะค่อยๆได้รสชาติฝาดๆออกมาขาวๆแล้วก็ดูดกินดูดกินนะครับ อาการปวดท้องหายนะครับ รู้สึกว่าดีมากนะครับ แต่ คนสมัยก่อนเวลาเอาสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยแค่บางครั้งก็แค่ ต้นมะขามนะครับ บางคนเป็นนู่นเป็นนี่ยายแค่เอาต้นมะขามเนี่ย มาทำเป็นยาแล้วก็ จะปลุกเสกด้วยคาถาปลุกยานะครับยาย จากนั้นก็เอาไป รถมอเตอร์ไซค์จากนั้นก็เอาไปให้คน ที่นั่นกิน ดีครับ คือจากที่เป็นโรคนั้นก็หายอย่างเงี้ยครับ คือ ยายผมเป็น หมอสมุนไพรโบราณนะครับก็มี ยาแก้ดีเหลืองพวกตาเหลืองนะครับ ดีซ่านอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ยาดีนิ่วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้ยายเก็บไม่ได้แล้วยายอายุมากแล้วครับ โอเคครับผมก็อย่างนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะครับเผื่อเป็นประโยชน์นะครับ บางทีเราไม่ต้องไป หาหมอเนี่ยครับ แค่เมล็ดมะขามเนี่ยครับ ก็เป็นสมุนไพรก็เป็นสรรพคุณคือ แก้ปวดท้องได้ดีนะครับอันนี้ผมลองกับตัวลองมากับตัวด้วยนะครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังเนี่ย คือยายก็เล่าให้ฟังแล้วก็ ผมก็แม่ก็บางทีเวลาปวดท้องก็ให้เคี้ยวเมล็ดมะขามกินอย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้อาการปวดท้องเนี่ยดีขึ้นนะครับ ก็เป็นยาหนึ่งแก้กระเพาะแก้ปวดท้องนะครับแก้ลำไส้บิดนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนั้นนะครับ เผื่อเป็นประโยชน์นะครับคือบางครั้งก็เราอาการปวดท้องเล็กๆน้อยๆหรือว่าไม่ปวดหนักนะครับแล้วก็ลองทานดูนะครับมันก็มีประโยชน์มีสรรพคุณ ในการทำให้เราหายปวดท้อง จากท้องที่ ปวดบิดนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะครับก็มีสาระบ้างนะครับก็อันนี้บางคนไม่รู้นะครับว่า ในมะขามนะครับมันมีประโยชน์นะครับ คนสมัยโบราณเนี่ยแต่ก่อนไม่มียาแม่ผมเล่าให้ฟังนี่ไม่มียาเลย เดินเท้าตลอดนะครับ แล้ว แบบเดินเลาะป่าอะไรอย่างเงี้ยไปหา ไปเก็บของเก็บอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับผมก็จำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีเรื่องราวหลายๆอย่างที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็มี เรื่องเจอประสบการณ์เรื่อง อาจจะเป็นน้องชายเจอสาวใหญ่นะครับ เล่นของใส่อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็อยู่ในเหตุการณ์ผมก็อยู่ ในนั้นด้วยนะครับ แล้วก็น้องชายผมอีกคนนึงก็ มี ผีเด็กอ่ะ อันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับน้องชายเล่าให้ฟังแล้วก็ มีผีเด็กเข้าสิงแฟนเขาอย่างเงี้ยครับ ก่อนเข้าอะไรอย่างเงี้ยก็กัดฟันแบบ ก็เป็นอะไรที่แบบเหลือเชื่อมากครับตอน ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่เชื่อก็มันเจอกับตัวผมก็เจอกับตัวมาแล้วนะครับคือเรื่องบางอย่างเงี้ย บางที มันเป็นเหนือธรรมชาติจริงๆครับอย่าง โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ประสบการณ์ชีวิตนะครับหรือว่าเรื่องแบบแปลกๆที่แบบ เกิดกับตัวผมนะครับ มันเป็นเรื่องที่แบบเหนือธรรมชาตินะครับ คือเราไม่เห็นหรอกแต่ความรู้สึกมันนั้นก็ไม่ได้คิดไปเองนะครับแต่มันเกิดขึ้นจริงนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านที่รับชมและกดติดตามนะครับและสนับสนุนช่องนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ